สบายดีพี่น้องบสซโคซุคนเมื่อนี้น้องน้อยก็ยังมารีวิวหุ่นสาอโนเดยจ้าหลังจากที่น้องน้อยกับแม่น้องน้อยได้อัานมาแต่ทิ่ก่อนเนาะมาแต่ที่ก่อนพ้นกากําลังซื้อสังกะสีมาเดี๋ยวนี้กะโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าพี่น้องสวยงามนี่ก็เมนตั้่างค้าเหุ่นนึ่งอโอนเนาะหุ่นกันประมาณนี้แหละ ว่าน้อยกันใหญ่อยู่น้องพี่น้องวอาใหญ่กันใหญ่อยู่พี่น้องกับประมาณสิบห้าเสาโนพี่น้องโคมงทางเงินโค้งน้ำหนึ่งอาเสาโนมตึ้งแต่เสาแทนสีฟ้าสดใสโนสังกษีกะนี่ก็แม่เนิร์ตเจ้าโอนนะจ๊ะพี่น้อง หากกระเซอบานประตูเนาะยังมีเซอร์แก้วเซอร์นั้นพี่น้องผู้ดีหน้าบ้านก็กว้างเติบเนาะหลังบ้านก็ยังกะกว้างพี่น้องเอ้ยเมื่อนีนน้องน้อยก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็น้องน้อยก็รีวิวใพ้พี่น้องบึ่งพร้อมๆเดียวว่าเพิ่อนโอนดคันเลยแล้วจ้านี่ก็คือทางหน้าบ้านนะพี่น้อง นี่ก็แมืนอันพื้นเราอยัางมี้อันซื้อดินมาเทเด้อพี่น้องเด้ออันหากระอร์บานประตูเนาะประตูพวกเองก็บักง่ายๆก้องเซนก็ขอโทษขอให้ในเวลาพี่น้องกลับประมาณนี้เนาะท้างในกัน นัองน้อยเบาคอยเบาดังกับอโทษขออไัยน้ำลายไหลเถ้ดจ้ายังมิเซอร์ทอแพดานปูกะโลเทพืออันโบกและกระทาสีน้องพี่น้องและกระเอร์ประตูนี่ ป้าห้องนึงกะบ,บังง่ญ่พี่น้องมีสองห้องจ้าห้องนึงกาบ,บุดีว่างเต่งเชนอาะก้องสันก็ขอโทษขอให้นั้นเวลาเด้อพี่น้องนี่ก็คือลักษณะของห้องเนาะห้องก็ประมาณนี้แหละ สงสัยจ่งว่างไว้เซอร์บานประตูนะพี่น้องอันนี้เราซีมเมนต์ห้องโคจ้วจ้าสงสัยห้องนี้เป็นห้องครัวและทางนี้เป็นห้องน้ำจ้า อัน้างสะโซนยังมีคูณนาะแล้วกัน้างสะโซนยังมีมาพร้อมก็ประมาณกินข้าวแล้วเพวื่อ้างยังมาเนาะพี่น้องงั้นโซนก็ประมาณจุดนี้กา,ายง่ายเลยพี่น้องเไงง่ายไรง่ายไรเพื่อนเพื่อนกายเยอะแล้วแหละดีใจนะเพื่อนเนาะพี่น้อง เออเอนจะอุ่นแล้วใบใบจังได้มาอยู่ใกล้ๆเดียวเนาะพี่น้องคนอยู่ใกล้เดียวักแพงเดียวไว้กะดีที่สุดแหละเอนจะอุ่นนี่กับไม่ไม่หอดด่นสำเนาพี่น้องแต่เยอะแล้วแหละคางๆนี่สงสัยจะพูดออกมาให้เนาะพี่น้อง สงสัยเมื่อานี้สาอ้นก็นต้องได้เมื่อแล้เน้องพี่น้องหรือว่าสวนอไม่เมื่อกับน้องลุงก็ยังมีหูเดจ้าพราะวาน้องลุงสีขงเข้าเฮเดจาวันจันจ้าน้องน้อยก็ได้เมื่อเส้นกันจ้ามีหัวต้นแรงหรือตอนเ้าเดจ้าพี่น้องประมาณตอนใบ,บายนี่แหละมีหอดแรงแล้วเนาะคองสั่นขอโทษขอขอภัยน้ำลายพี่น้อง นี่ก็คือดินทั้งหลังลเนาพี่น้องดินหลังเฮิ่นจะอโอนนี่จ่ะเพื่อนกระปุกไม้ลายเนาะต้นมะนาวจ้าต้นมะมีจ้าต้นอ้อยจ้าต้นออหน่อไม้ ตัวนั้นน้อไม้สังไห่ตัวนี้น้อไม้เล้งหนองอันนี้ก็แมนกุ๊กมะมงจา้ากุ๊กมะอันกระถินจา้ากุ๊กยานั่งกุกน้องน้อยกะบอลฟิทบอลึก่น้าพี่น้องนี่ก็แมนกุ๊กอันกุ๊กมาเท่าแห่ ยเฮรอนน้องน้อยก็เป็นเนาะของอัฐแห่นะเบิ่งข้ามาเบิ่งอันถ่ายจนหลังบ้านเนาะวารกษณะเฮรอนจะโอนอยู่หลังบ้านเป็นนเรกกับประมาณจำนี้เนาะสีเฮรอนก็สงสัยจะโอนเออไดว่าสีย่เยอเป็นเนท่าๆเนี่ยนาะพี่น้องในเงานจะโอนเองเดี๋ยววาย่าจะได้เงินนั้น ดีใจน้ำเพลินแลเพินเพลินดะแล้วเลยพี่น้องอยังมีฮอดเดินจจจจจเดี๋ยวกันแล้วเดี๋ยวกันแล้วพี่น้องถ้าม,มาขึ้นเพลินจะโอนน้ำเดียวดินเพลินจะโอนวางไว้อยู่ทางหลังนี่กาลายเนาะพี่น้องวางไว้สำหรับอันยบป,ปูพักปู้าเลงเปาะเลง้งเป็ดเนาะกาเล้งได้เนาะพี่น้องาะว่าตอนอีส์จอโอนสีจงเท้อ แต่นางน้อยเหยียดยางยืนไปนี่แต่ว่าลุงหวันเลยว่าว่าเฟอร์ฮันเฟอร์นี่ละสะอ้นกันเลยยับไปอีนอพี่น้องหรือว่าเยอะเกาะขึ้นโคออกมาก็ได้นาะเพราะว่าดินสะออนยังหลายดินนังน้อยแล้ยังน้อยเนาะเกาะขึ้นโคออกกับผุดดีเต็มเกาะห้องน้ำออกผุดดีเต็มเลยนาอพี่น้องมีได้มองว่างแล้วนาบานกะปูดอกไม้ดอกเต๋เซอร์ไวแล้วนาะนางน้อย่ะ สาอ,อุนนี่คันเล่าเยอะเกามานี่ก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าดินเลอะล้ลายล่ายนี่นก็แม่หน้าบ้านสาอ,อ้นเลยทางนี้กัแม่หน้าบ้านน้องอันน้องนักผวาหน้อยเดียวจ้าเจาะเข้ามาเสีเดยดเลยนี่เอาพอ พี่น้องเชิ้งเห็บเห็บน้องสนใจไม่ได้กินน้ำเอฟเปอร์นักไอนางล้างจอกวะเดี๋ยวนึงข้าวเรียวนะแล้วล้างจอกน้าพี่น้องไอ้นางค่ะสาวน้องกระกวัดกินเหยื่อน้าพี่น้องสาวน้องเ้ยสบายดีรอบสองพี่น้อง เด็กๆม,มุดถ้าบ้านเด็กสไปดีพ้ <c oughs> ออพี่น้องน้องๆกระทายวนไปวนมาอยู่บรรยากาศตอนเช้านี่ก็ดีดีท้องฟ้าแจ่มใส สร้างิ่นกำลังมากน้องพี่น้องมือมือกันแล้วแล้วอันสงสัยเมื่อน,นี้ได้มาอันนั้นก่อนพี่น้องมาเซอร์เพดานก่อนนาะพี่น้องบางทีก็มาโกกก่อนเนาะ จะโอนก็ได้ปลูกอันดอกอันแจ็คดอกกันเนาะพี่น้องนังน้อยก็ลืมซื้อเป็นดอกแบบว่าเหลืองๆน่านแห้วนะเป็นดอกไม้ที่งามพี่น้องคลิปนี้นังน้อยก็ขอลาไปก่อนเ้อจ้านังน้อยก็ได้รีวิวอันเพิสะโอนประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้อง รีวิวเฮิร์สาอ้นกับจนโทเฮิร์บลาจ้าฝากกดไ like, ลค์ดกดแชร์ซองนังญ่สาวผู้ไทยในเดือนจ้าพี่น้องนังใหนังน้อยสาวผู้ไทยจา้าหัหาก FC เอฟซีไม่เอฟซีเก้าทั้งหมดเลยจา้ากิมนาเจอกันไหมจา้าบ๊ายบาย